โรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2527 มีเนื้อที่ 75 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านหนองแหน สถานที่ก่อสร้างอยู่ติดถนนแจ้งสนิท ตรงหลักกิโลเมตรที่ 30 ถึง 31 อยู่ห่างจากอำเภอบรบือประมาณ 22 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดมหาสารคาม 48 กิโลเมตร ผู้บริหารโรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์ นายเทพโกศล มูลไทยสงฆ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางจารุรัตน์ แสงมหาชัย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ การดำเนินงานโรงเรียนอย.น้อย โรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์ มาตรฐานที่ 1 โครงสร้างชมรม ชุมนุมและองค์ประกอบ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์มีชมรมอย.น้อย มีนักเรียนแกนนำ มีคณะกรรมการชมรม และมีครูที่ปรึกษาชมรม มีแผนงานเป็นลายลักษณ์อักษร สมาชิกชมรมอย.น้อย มีส่วนร่วมในการวางแผนจัดกิจกรรมและมีผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรมอย่างชัดเจน มีการประชุมกรรมการอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง และมีรายงานการประชุม มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรม มาตรฐานที่ 2 กิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และรณรงค์ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรค์จัดให้มีการพูดหน้าเสาธง จัดรายการเสียงตามสาย จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ จัดทำเอกสารเผยแพร่ จัดนิทรรศการและแสดงผลงานนักเรียนอย.น้อย คุ้มครองผู้บริโภค จัดให้มีการเดินรณรงค์ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ มาตรฐานที่ 3 กิจกรรมด้านการตรวจสอบ มีการตรวจสอบฉลากภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาอาหาร การเก็บรักษายา การเก็บรักษาวัตถุอันตราย ตรวจสอบคุณภาพอาหารด้านกายภาพ ตรวจสอบคุณภาพยาด้านกายภาพ มีการตรวจสอบโดยใช้ชุดทดสอบ เช่น อาหาร ไอโอดีนในเกลือ มาตรฐานที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรพ์มีการสำรวจพฤติกรรมการบริโภคของนักเรียน ตรวจสอบสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน ตรวจสอบความสะอาดของห้องน้ำห้องส้วมในโรงเรียน ตรวจสอบสภาพห้องพยาบาลและตู้ยา ตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มในโรงเรียน ส่งเสริมให้มีอาหารเพื่อสุขภาพ ส่งเสริมการจัดทำโครงงานแก้ไขปัญหาสุขภาพ และดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน มาตรฐานที่ 5 กิจกรรมบูรณาการสู่การเรียนการสอน โรงเรียนนาโพพิทยาสรรพ์มีกิจกรรมการบูรณาการการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ การงานอาชีพและเทคโนโลยี สุขศึกษาและพละศึกษา สังคมศึกษา ศิลปะ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 6 การสนับสนุนชมรม ชุมนุมอย.น้อย โรงเรียนนาโพพิทยาสรรพ์ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จากผู้บริหารโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข และผู้ประกอบการ มาตรฐานที่ 7 กิจกรรมพิเศษอื่น ๆ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรพ์มีการสร้างเครือข่ายโรงเรียนอย.น้อย การขยายผลสู่ชุมชน มีกิจกรรมอย.น้อยสอนน้อง กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเกษตรปลอดสารพิษ กิจกรรมคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค มีการสนับสนุนผู้ประกอบการในโรงอาหาร และมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นสุขภาพ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรพ์ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ